สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำคอร์สเรียน Full-Stack NodeJS นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเรียนรู้วิธีการสร้าง Full Stack Web Application นะครับจากศูนย์จนถึงขั้น Deploy นะฮะบอกเลยว่าคอร์สนี้ห้ามพลาดเลยนะครับในคอร์สเรียนนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้พื้นฐาน Node.js นะครับเรียนรู้พื้นฐาน Express.js นะครับที่เป็นเฟรมเวิร์กที่ใช้ในการพัฒนาแอปพลิเคชันใน Node.js นะครับแล้วก็เรียนรู้การใช้งาน MongoDB ที่จะเป็นฐานข้อมูลที่เราจะใช้กันในคอร์สเรียนนี้นะครับจากนั้นเนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับเขียนโค้ดนะครับจากศูนย์นะครับจนถึงการ refactor โค้ดของเรานะครับให้เป็นในรูปแบบของ MVC หรือว่า Model View Controller นั่นเองนะครับ มันจะทำให้การบำรุงรักษาแล้วก็การพัฒนาแอปพลิเคชันของเราเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาดูตัวอย่างโปรเจกต์ในคอร์สเรียนนี้นะครับที่ผมเนี่ยจะพาทุกคนนะครับมาลงมือทำตั้งแต่ศูนย์นะครับจนถึงขั้น deploy แล้วก็ใช้งานตัวแอปพลิเคชันของเราเนี่ยจริง ๆ กันเลยนะครับ โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาดูระบบนะครับที่เราเนี่ยจะมาทำกันในคอร์สนี้นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นระบบ Blog System นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็น Website ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถสมัครสมาชิกเข้ามา แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มบทความนะครับ เขียนบทความได้นั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถแก้ไขแล้วก็ลบบทความได้นะครับอ่ะตรงนี้นะครับ อันดับแรกเลยก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะสมัครสมาชิกใหม่ได้นะครับผมตรงนี้นะฮะ แล้วก็หลังจากสมัครสมาชิกไปนะครับ เราก็สามารถที่จะล็อกอินเข้าไปได้นะครับก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะสมัครสมาชิกเข้าไปนะครับ โอเค username ตามนี้ครับ password ตามนี้นะฮะอ่ะ register ไป โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะล็อกอินเข้าไปนะครับ โอเค หลังจากที่ผมล็อกอินเข้ามานะครับ ผมก็สามารถที่จะคลิกมาที่เมนู my post นะครับ ก็คือจะเป็นหน้าที่เราเนี่ยสามารถดูโพสต์ของเราได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่มีนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มโพสต์กันนะครับ ก็มาที่ new post นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถใส่ title นะครับ แล้วก็ใส่ description แล้วก็เลือกไฟล์รูปภาพที่เราต้องการอัปโหลดได้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะใส่เลยนะครับ This is title 1 นะครับ แล้วก็ this is content 1 นะครับ แล้วก็ผมจะเลือกไฟล์นะครับ ผมจะเป็นไฟล์นี้แล้วกันนะครับปึ๊บ โอเค แล้วก็กดอัปโหลดได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยได้ทำการอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาที่หน้า index นะครับ ก็จะเห็นว่านี่คือจะเป็นโพสต์ของเรานะครับ this is title 1 this is content 1 นะครับ posted by ปฏิภาณ123 นะครับ วันที่ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับ เดือนมกรานะครับ วันที่ 2 ปี 2022 นั่นเองนะครับ โอเค ก็สามารถคลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะดูนะครับตัวข้อมูลโพสต์ของเราได้นะครับ ก็จะมีรูปภาพที่เราอัปโหลดเนี่ยจะเป็นพื้นหลังแบบนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าทุกคนเนี่ยกลับมาที่ตัว my post นะครับ ก็จะเห็นว่านี่ฮะ อันนี้จะเป็นโพสต์ของเรานะครับที่เราเนี่ยโพสต์ไปล่าสุดเมื่อกี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะคลิก edit นะครับ เพื่อทำการแก้ไขโพสต์ได้นะครับผม แล้วก็เราสามารถที่จะทำการลบโพสต์ตรงนี้ได้นะครับ ก็อย่างเช่น ผมต้องการที่จะลบโพสต์อ่ะคลิกไป ก็จะมี alert ขึ้นมาถามว่า are you sure you want to delete นะครับ ก็กดโอเคไปปุ๊บ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยได้ทำการลบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ นี่ก็คือจะเป็นระบบนะครับที่ผมเนี่ยจะพาทุกคนมาทำกันนะครับ ตั้งแต่ศูนย์จนถึง deploy เลยนั่นเองนะครับ ซึ่งการ deploy เนี่ยเราจะ deploy ไปที่ Heroku นั่นเองนะครับผมสำหรับใครนะครับที่มีพื้นฐาน JavaScript มาแล้วนะครับ แล้วอยากต่อยอดไปทางฝั่ง Backend นะครับ ผมแนะนำคอร์สตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าในคอร์สนี้นะครับจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ว่าการที่เราเนี่ยจะพัฒนา Full Stack Web Application นะครับจนไปถึงการ deploy เนี่ยสามารถทำได้ยังไงนั่นเองนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะลงทะเบียนเรียนคอร์สเรียนนี้นะครับทุกคนก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ทาง Facebook Fanpage นั่นเองนะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการลงทะเบียนเรียนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีกับทุกคนเลยนะครับแล้วเจอกันในคอร์สเรียนครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ